สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรนะคะ วันนี้แพรก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณนะคะ วันนี้จะพูดเรื่อง ราวที่เกี่ยวข้องกับ คนเจ้าชู้นะคะ มี คนอยากรู้ว่ากรรมของการเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่มีใครที่อยากจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ทุกคนบนโลกนะคะ หลายคนนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะศัลยกรรมหรือไม่ศัลยกรรมนะ บางท่านก็ศัลยกรรมมานะคะ หน้าตาบุคลิก อะไรหลายๆอย่างที่คนเราเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยตัวตนแล้วอ่ะมันไม่มีทางเลยที่จะ เหมือนกันได้ทุกอย่างนะคะ ความมีเสน่ห์ของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเจ้าชู้มีคนมาชอบ มีคนมาจีบ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สนใจอะไรนะ มันเป็นการ friendly เป็นการบริหารเสน่ห์ก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่เจ้าชู้จริงๆนะที่นี้ก็คือคนที่ผิดลูกผิดเมีย คนอื่นนะคะ ทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยก แต่มันก็มีอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ขออภัย คือมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น เพราะว่าอาจจะเป็นคู่กันจริงๆ แต่ว่า อาจจะไม่ใช่ เวลาที่ จะต้องอยู่ด้วยกันนะ แต่ทำให้ได้เจอกันก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้นนะ แต่ตอนนี้เวลานี้นะ พยายามพูดถึงกรรมของชนเจ้าชู้นะคะ คนเจ้าชู้เนี่ยจะมีอยู่3ลักษณะใหญ่ๆ ก็คืออันแรกเลยเนี่ย คือเหมือนคนมีปม เหมือนคนที่มี สิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจตลอดเวลาในเรื่องของความรักความปรารถนาที่จะให้คนเนี่ย รักตัวเองชอบตัวเองสนใจตัวเองนะ อาจจะเป็นพฤติกรรมที่มีมา โดยมีต้นแบบมาจากครอบครัวนะ สิ่งที่เขาได้รับในวัยเด็ก สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เก็บกดหรือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาฝังใจผูกใจอยู่กับสิ่งนี้นะคะ โตขึ้นมาเนี่ยต้องการคนรักคนใส่ใจ แล้วคนที่ขาดสิ่งนี้มาก่อนนั่นเองนะคะ มันจะมีตัวอย่างกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือที่บ้านเขาเนี่ย พ่อแม่เขานะคะ รักแล้วก็คือหวงแหนใส่ใจสนใจตลอดเวลา คือเติมเต็มให้ได้ในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่พอเขาโตมาเนี่ยเป็นวัยรุ่นหรือต้องมีคนรัก เขาก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่ว่าประเด็นหลักคือตัวเขาเนี่ยอาจจะมีนิสัยเฉพาะ หรือมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวตนของเขาแล้วทำให้คนรักเนี่ยไม่สามารถจะรับในสิ่งนี้ได้ เขาก็เหมือนคนที่ขาด การสนอกสนใจนะจากคนรักนั่นเอง จึงทำให้เขาเนี่ยไปเจ้าชู้กับคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตน เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการน่ะ กับสิ่งที่เขามีเนี่ยมันอาจจะไม่ balance กันนะ ทำให้เปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ กลายเป็นคนเจ้าชู้ไปโดยปริยาย อันนี้คือตัวอย่างนะคะ และอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่เขาเจ้าชู้มาเพราะว่าบ่วงกรรมที่เขาได้ทำไว้ที่ได้สร้างไว้นะคะ สังเกตดูนะ ณ ปัจจุบันเนี้ยที่มีชีวิตอยู่ใครก็ตามที่เปลี่ยนคนรักบ่อยๆนะ หรือว่า มีสัมพันธ์ลึกซึ้งมีสัมพันธ์กับใครไปเรื่อยเปื่อยไปได้เรื่อยๆไม่หยุดไม่จบไม่สิ้น ในอนาคตในอีกชาติภพคุณก็ต้องกลับมาเจอกับคนพวกนี้ซึ่งมีปฏิสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามกลับมาเจอกันอีก ไอ้เรื่องชาติภพนี่ก็เหมือนกันนะคะหมายถึงว่าชาติที่แล้วน่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นในเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาวเนี่ยเยอะมากคุณก็ต้องกลับมาชดใช้หรือกลับมาเจอกลุ่มคนพวกนี้อีกนั่นเองนะคะซึ่งทำให้เขาเนี่ยเจ้าชู้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะต้านแรงกรรมของตนเองได้ถึงแม้บางคนอ่ะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จริงรักแล้วก็เป็นคู่จริงๆแต่จะมี เหมือนกับวิบัติอ่ะเหมือนกับเส้นทางที่ทำให้ต้องไปรักไปชอบคนอื่นอยู่เรื่อยๆเพราะกลุ่มคนพวกนั้นคือคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยหรือคนที่เคยปฏิสัมพันธ์อาจจะเคยนอนด้วยกันคือต้องใช้วาระกรรมต่อคนพวกนี้อยู่แล้วจึงทำให้กลายเป็นคนเจ้าชู้นะคะอันนี้ก็มีอีกลักษณะหนึ่งนะคะก็คือ ไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ว่าติดยึดติดในกิเลสลุ่มหลงในกิเลสตัณหาความสวยงามภายนอกรูปร่างหน้าตาสมัยนี้นะคะทุกคนมีแต่คนหน้าตาดีเพราะการศัลยกรรม นะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะทำให้สวยให้หล่อดูดี คนที่เสพติด กิเลสนะคะแล้วเห็นเป็นสิ่งที่ เจริญหูเจริญตาหรือเป็นคนที่ชอบมัวเมาในเรื่องกาม ฉันทะเนี่ยเรื่องประเภทนี้ก็คือสามารถที่จะไปได้เรื่อยๆนะแล้วสมัยนี้เนี่ยคือนอกใจกันได้ง่ายมากการติดต่อสื่อสารอะไรหลายๆอย่างบ่วงกรรมจึงทำให้เขาเจ้าชู้นะคะ แล้วเวรกรรมที่คนเจ้าชู้มักจะได้รับก็คือ เขาจะไม่มีใคร ที่รักเขาจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันเติมเต็ม เขาได้นั่นเองไม่ว่า เขาจะพบเจอใครก็ตามแต่โดย แท้แล้วเนี่ยหลักของมนุษย์นะคะดวงชะตามนุษย์หรือความเป็นจริง มนุษย์ทุกคนน่ะจะมีคู่แท้คู่จริงๆเนื้อคู่ของตนเองเนี่ย ไม่เกิน4คนไม่เกิน4คนที่เหลือคืออะไรนะคะคือคบไปได้เรื่อยๆแล้วก็เลิกคบแล้วก็เลิกลักษณะนี้คนเจ้าชู้จะเจออยู่บ่อยเลยนะคะก็คืออยู่กับใครโดยเนื้อแท้จริงๆอ่ะได้ไม่นาน เพราะ3ข้อแรกเลยนะที่เขาเป็นนะคะจึงทำให้เขาไม่สามารถที่จะมีคนรักได้อย่างถาวรยืนยาวแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เขาจะรักใครก็ตามถึงแม้เป็นคนที่เขารักมากที่สุด เขาจะไม่มีหนทางไม่มีทางออกที่จะได้สมหวังกับสิ่งที่เขาปรารถนาอันนี้เป็นความทุกข์ซึ่ง คนเจ้าชู้มักจะได้รับนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดคือการที่เขาจะไปคบกับใครเจอใครที่มันสามารถเป็นไปได้ในชีวิต balance อยู่ได้คบได้ก็จะเป็นคนประเภทเดียวกันกับเขาซึ่งเขาจะทุกข์อยู่บ่อยๆช้ำใจอยู่บ่อยๆนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้มีอีกลักษณะหนึ่งนะคะต่อให้เขาตอนนี้สมมุติมีคนรักอยู่จริงๆแล้วเนี่ย ก็จะมีคนอื่น ที่เป็น เจ้ากรรมนายเวรในเรื่องชู้สาวที่เขาเคยสร้างกรรมร่วมกันไว้เนี่ยเข้ามาแทรกตลอดทำให้ความรักอ่ะมันไปไม่ได้ หรือมีปัญหาอุปสรรคที่มันหนักมากเรื่องความรักนะคะอันนี้คือกรรมของคนที่เจ้าชู้ กลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกนะก็คือคาราคาซังก็คือเจ็บปวดแล้วก็เกิดทุกข์ทางใจแล้วในที่สุดทุกข์ทางใจก็เกิดเป็นความทุกข์ทางกายไปเรื่อยๆบางคนเสียสุขภาพจิตจากปัญหานี้นะคะ ใครที่เป็นคนลายมือกากบาทคนที่เป็นลายมือคนที่มีลายมือศักดิ์สิทธิ์หรือคุณมีศีลมีธรรมนะคะ คุณอาจจะเจอบ่วงกรรมในเรื่องของศีลข้อ3เนี่ยค่อนข้างหนักแต่ว่าคุณจะผ่านมันไปได้เพราะคุณใช้ บุญกุศลนะใช้เซนส์ของคุณใช้ทัศนคติที่เป็นเชิงบวกทัศนคติในทางสายขาวนะเข้าใจสิ่งพวกนี้ดีว่าการยึดติดทำให้คุณทุกข์การเข้าไปเกี่ยวข้องหรือทำตัวหรือประพฤติแบบนี้นะคะมันทำให้คุณเสียเวลาในการที่คุณจะมีความสุข ในการที่คุณจะก้าวต่อในชีวิตเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วก็เลือกทางในสิ่งที่ดีอยู่เสมอนะคะข้อ3นะคะถ้าทำแล้วเนี่ยสำหรับเราเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากๆแค่คิดเนี่ยก็เจอ เรื่องร้ายๆแล้วนะเพราะฉะนั้นยิ่งทำยิ่งทำไม่ได้สำหรับใครที่เป็นคนลายมือกากบาทแล้วก็เป็นคนสาย ปฏิบัติสวดมนต์นะคะคุณจะเข้าใจปัญหานี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ตื่นรู้นะคะยกเว้นแต่ว่าเขามีบ่วงกรรมหนักกับคุณซึ่งอันที่จริงนะคะมันเป็น ความเมตตาซึ่งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันได้แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันหนักหนาสาหัสเกินไปมันก็ควรที่จะออกห่างหรือแยกออกจากกันนะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ